กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการ True Insider ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยก็ว่าได้นะคงจะมองว่าเรื่องของความรักนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแล้วก็น่าที่จะบูชา หาความรักมาใส่ตัวเสมอๆไม่ว่าจะ กับคนรักนะครับอาจจะรักสัตว์ก็ได้มีสัตว์เลี้ยงหรือว่ารักเพื่อนนะครับ อิมอาชิตะก็เป็นคนหนึ่งนะครับซึ่ง วิ่งตามแล้วก็ไขว่คว้าหาความรักมาตลอดตลอดแต่ว่าความรักครั้งที่ผ่านมาของเธอนั้นมักจะจบลงแบบไม่ค่อยสวยนักนะครับถ้าจำไม่ผิดครั้งที่แล้วก็เหมือนจะโดนหลอกนะครับและครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสกู๊ปนี้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับไปขยายพร้อมๆกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวอารมณ์ดีคนนี้เชิญครับ
อิมอิมก้าวมหัศจรรย์เปิดใจทั้งน้ำตาประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับอดีตคนรักทั้งเรื่องหัวใจและเรื่องธุรกิจรายการท่องเที่ยวที่ทำด้วยกันเปรยตัวเองต้องแบกรับปัญหาต่างๆอยู่คนเดียวยันรายการต้องอยู่ได้รับกลัวความรักไปแล้ว ถือได้ว่าความรักของสาวอิมอิมนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะว่ามีความรักเมื่อไหร่โดยฝ่ายชายหลอกมาตลอดเมื่อครั้งที่แล้วคบกันมาตั้งสี่ปีออกตัวแรงมากจนเหมือนหมายมั่นว่าจะแต่งงานกันแต่ก็ต้องมีเหตุเลิกรากันไปเพราะฝ่ายชายมาหลอกหวังผลประโยชน์กับความรักครั้งนี้ก็เช่นกันที่ทำธุรกิจรายการท่องเที่ยวร่วมกันแต่ก็ต้องมีอันต้องสะบั้นรักสะบั้นธุรกิจกันจะเป็นเพราะอะไรไปฟังเจ้าตัวเผยถึงเรื่องราวดราม่านี้กันเลยค่ะอิมอิมก้าวมหัศจรรย์เปิดใจหลังตัดขาดความสัมพันธ์กับอดีตคนรักว่าตอนนี้ธุรกิจรายการเที่ยวครื้นเครงที่เปิดร่วมกันมาไปด้วยกันไม่ได้เรารับรู้ปัญหาหลายอย่างแก้ไขเองมาโดยตลอดปัญหาเกิดจากบางเรื่องที่เราไม่สามารถพูดออกมาได้เกี่ยวกับเงินไหมเราก็พูดไม่ได้เอาเป็นว่าเราขอแบกรับมันไว้และแก้ไขคนเดียวตอนนี้สปอนเซอร์รายการก็ไม่มีแต่เราพร้อมที่จะแบกรับไว้และประคองรายการต่อไปจะไม่มีการล้มรายการแน่นอนต่อจากนี้ไปเรากับอดีตคนรักจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายการหรือหัวใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เธอเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับหลายวันจนเข้าโรงพยาบาลทางนั้นก็ไม่ได้มาเยี่ยมแต่อย่างใดอิมอิมยังบอกอีกว่าตั้งแต่คบกันมาทัศนคติเข้ากันไม่ได้เลยยิ่งมาทำงานยิ่งเข้ากันไม่ได้ไม่สามารถพูดถึงการกระทำบางอย่างได้เธอไปสืบมาเองจนรู้ในบางเรื่องจนเข่าแทบทรุดแต่เป็นเรื่องที่บอกไม่ได้เราอ่อนแอท้อแท้มากกินไม่ได้มาเป็นเดือนในสิ่งที่โดนกระทำมาไม่อยากพูดให้เราทั้งคู่เสื่อมเสียที่เข้าโรงพยาบาลก็เพราะเรื่องนี้มันหนักมาก ซึ่งหลาย ๆ คนอยากทราบว่าผู้ชายที่อิมอิมพูดถึงคือใคร เขาคือนักแสดงหนุ่ม แอ๊กณัฐวุฒิอิสรางกูล เจ้าของบทคุณชายในละครเรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ซึ่งเขาก็เคยเปิดใจว่าคบหาดูใจกับสาวอิมอิม โดยไม่สนใจว่าคนมองไม่เหมาะสม แถมยังโพสต์ รูปคู่โชว์หวานในอินสตาแกรมเป็นประจำ และยังเคยโชว์หวานบอกรักสาวอิมทางรายการหนึ่งด้วยค่ะ ทั้งนี้เราต้องรอฟังเรื่องราวจากปากฝ่ายชายด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะจะด่วนตัดสินกันก็คงจะไม่ถูกนะครับต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนครับคนอย่างเราๆเนี่ยอย่างเต็มที่ก็ได้แค่รับทราบข่าวนะครับแต่ก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าอะไรกันบ้างที่เกิดขึ้นในระหว่างคนสองคนตลอดเวลาที่เขาคบกันอยู่นะครับยังไงก็ตามนะฮะก็ขอใจช่วยให้อิมอิมนั้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นทั้งกายแล้วก็ทั้งใจกลับมาเดินได้อย่างสง่าผ่าเผยเหมือนเดิมในวงการบันเทิงนะครับแล้วก็ทำงานต่อให้พวกเราได้ติดตามกันต่อไปครับ